สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูกล้วยนะคะคุณครูฐิตาพิมลพันธ์ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ลูกวันนี้ เราจะมาในบท เรียนเกี่ยวกับเครื่องมือช่างนะคะ คุณครูได้สอนไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับ เครื่องมือช่างชนิดต่างๆนะคะ วันนี้คุณครูจะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดเก็บเครื่องมือช่างนะคะลูก การจัดเก็บเครื่องมือช่างนะคะ เครื่องมือช่างทุกชนิด เมื่อเราเลิกใช้แล้วนะคะ เราต้องรู้จักดูแลรักษานะลูกและจัดเก็บให้ถูกวิธีนะคะ เพื่อให้มีอายุที่ยืนยาวยืนนานใช้ได้นานขึ้นนะคะ ถ้าเกิดหนูไม่ทำความสะอาด หรือว่าใช้แล้วไม่ ไม่รักษาเนี่ย มันอาจจะเป็นสนิมได้หรือ ใช้ได้แค่ไม่กี่ครั้ง เป็นการที่ทำให้เราเนี่ยฟุ่มเฟือยและเสียเงินโดยใช่เหตุนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกเคยเห็นไหมคะ เรียนกันไปแล้วนะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่าคัตเตอร์นะคะ ลูกคัตเตอร์ก็คือใช้สำหรับ ตัด กระดาษโฟมพลาสติกนะคะลูก แต่ไม่สามารถเอาไป ทำอาหารได้นะคะ เพราะว่าคัตเตอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ช่างที่ไม่เหมาะสมในการทำอาหารนะคะ อุปกรณ์ต่อมานะคะกรรไกรค่ะกรรไกรเคยใช้ใช่ไหมคะ เคยเห็นไหมคะลูกกรรไกรก็จะใช้ได้หลายอย่างนะคะ ก็จะมีกรรไกรเนี่ยเวลาเรามีเนี่ยคุณครูเคยสอนไปแล้วใช่ไหมคะว่าต้องแยกประเภทใช้อย่างเช่นกรรไกรตัดผมก็ใช้แต่ตัดผมอย่างเดียวกรรไกรตัดผ้าก็ใช้แต่ตัดผ้าอย่างเดียวกรรไกรตัดกระดาษก็ใช้แต่กระดาษ แล้วก็จะมีกรรไกรทำอาหารอีกนะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้ แล้วเวลาเรานำกรรไกรมาใช้เนี่ย มันทำจากเหล็กใช่ไหมคะลูก เราก็ต้องรักษา ความสะอาด แล้วก็อย่านำกรรไกรเนี่ยไปตัดมั่วซั่วนะคะ อย่านำไปเอากรรไกรตัดกระดาษไปตัดผ้า เอากรรไกรตัดผ้ามาตัดเหล็ก มันจะทำให้เสียความคมและพังได้ง่ายนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมา อันนี้ทุกคนก็เคยเห็นนะคะ มันคือเลื่อยนะคะ เลื่อยใช้ตัด ประเภทไม้นะคะ เป็นงานช่างนะคะ มีคัตเตอร์กรรไกรเลื่อยๆเนี่ย เขาบอกว่ามันทำมาจากเหล็กใช่ไหมลูก มันก็เป็นโลหะนะคะ การทำความสะอาดก็คือต้องเช็ดให้สะอาดนะคะ ทาน้ำมันกันสนิมตรงส่วนที่เป็นโลหะ จากนั้นก็เก็บเข้าที่หรือแขวนไว้นะคะลูก อุปกรณ์ชนิดต่อมา อันนี้คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะคะ ค้อนนะคะ ค้อนอันนี้ก็ใช้ตอกตะปูเนาะ ใช้กับงานไม้นะคะ อันนี้คีมนะคะ ไว้ตัดลวดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะคุณครูเคยสอนไปแล้ว อันนี้ ก็คือ ไขควง ส่วนอันนี้ก็คือ น็อตนะคะลูก จำได้เนาะคุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะ ค้อนคีมตัดลวดไขควง ใช้ให้สะอาดนะคะเช็ดเวลาใช้เนี่ยต้องเช็ดให้สะอาดแล้วก็ นำเก็บเข้าที่หรือแขวนไว้นะคะไม่งั้นถ้าเกิดหนูไม่แขวน หนูวางไว้บนพื้นเป็นอันตรายนะคะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะลูก อุปกรณ์ชิ้นต่อมาอุ้ยอันนี้ใช้ทุกวันใช้เป็นประจำนะคะไม้บรรทัดทุกคนรู้จักเนาะ ไม้บรรทัดนะคะควรเก็บใส่กล่องดินสอหรือกระบอกใส่ดินสอให้เรียบร้อยไม่วางไว้บนพื้น หรือวางไม่เป็นที่เป็นทางเราอาจจะเดินไปเหยียบทำให้มันหักมันพังถ้ามันเป็นพลาสติกแต่ถ้ามันเป็นเหล็ก มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุและเลือดไหลได้นะคะเด็กๆอันนี้คืออะไรเอ่ยจำได้ไหมเนาะ อันนี้ เรียกว่า น็อตนะคะหรือสกรูอันนี้ก็น็อตสกรู นะคะไขควงอ่าใช้จะใช้ไขควงในในการหมุนนะคะอันนี้ตะปู เป็นวัสดุที่ ใช้สำหรับตอกนะคะเจาะลงไปนะคะเขาบอกว่าวิธีการเก็บก็คือให้เก็บใส่ในกล่องเล็กๆนะคะ ที่แห้งอย่าให้มันชื้นนะคะชื้นมันจะเป็นสนิมนะคะ กล่องอุปกรณ์นี่ค่ะหน้าตากล่องอุปกรณ์ในการเก็บอุปกรณ์เนี่ยเก็บให้เป็นระเบียบแล้วเราจะ หาง่ายแล้วนำมาใช้ได้ง่ายขึ้นนะลูกนะจำไว้นะคะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างถ้าเก็บเป็นระเบียบหนูจะหา และนำมาใช้ได้ง่ายขึ้นและจะไม่มีการเสียเวลาและไม่วุ่นวายนะคะวันนี้คุณครู ก็ลาไปก่อนและอย่าลืมทำใบงานคุณครูด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ